ตายหนึ่ง
หน้าตัด ยิงอยู่ยิงอยู่ตัด จะตายแล้วตัด สวยสวย
เข้าหน้า market โคตรเยอะ หน้า market วิ่งไปชาร์จใครอะ
ตายตายตายสวยสวย อีกอะ ตายตาย ตาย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 หมดตายหมดตายหมด
อยู่ข้างโค้ดอยู่ข้าง market เล็กข้าง market เล็กเยอะ
ข้าง market เล็กตรงนี้ตายแล้วนะ ตัดตายเหรอ
เออตาย
โอเค
เก็บเสียงใครอะ เก็บเสียงตัวนึง
มีกำลังไป ตายตายตายสวย ตรงไหน อ๋อเห็นแล้ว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  ตายตายฮันนี่ตาย หมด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  มาแล้ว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  ตาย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 ตัว ตายตัว ตายตัว ตายอีก หมดหมดหมด
เฮ้ยอย่ายิงกูในบ้าน
อยู่ไหนมั่งวะตอนเนี้ย
อ้อมได้ไหมอ้อมขวาได้ไหม
อยู่ไหนวะตอนเนี้ย
วิ่งดิพี่ล็อกให้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัวนึงตัวนึง
ตาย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 สองตายสองตายสองแล้ว วิ่งหนีแล้วเอาเลยเอาเลยมันวิ่งหนีแล้วเอาเลย ตู้ไฟตู้ไฟ ตู้ไฟตู้ไฟ ใต้พีดีตัวหนึ่ง เป็นสองละ
นี่ใครเนี่ยสตอมเอ็กดี เดิม
เดิมใช่ไหมครับ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ย ตัวนั้นไม่ตายเหี้ย